ขณะที่ทางด้านของผอ.ศูนย์อนามัยก็ออกมาแถลงข่าวนะคะตอบโต้ผอ.โรงพยาบาลขอนแก่นกรณีปัญหาโรงกำจัดขยะติดเชื้อนะคะบอกว่าไม่เกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานแต่ว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชนที่พักอาศัยติดกับโรงกำจัดขยะนะคะโดยบอกว่าทำไมถ้าไม่สร้างนะคะภายในโรงพยาบาลและได้รับความเห็นชอบจากท้องถิ่นตั้งแต่แรกปัญหาเนี่ยก็คงจะไม่มีค่ะ นายแพทย์ชาตรีเมธาธราทิพย์เนี่ยนะคะผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่นก็ได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนชี้แจงกรณีปัญหาโรงกำจัดขยะมูลฝอยติดเชื้อโรงพยาบาลขอนแก่นซึ่งมีการพาดพิงกันไปมาระหว่าง2หน่วยงานว่าไม่เกี่ยวกับความขัดแย้งส่วนตัวหรือว่าการปฏิบัติงานแต่อย่างใดต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพราะความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากกลิ่นเหม็นของโรงกำจัดขยะติดเชื้อจึงนำไปสู่การร้องเรียนและการตรวจสอบมาตรฐานของโรงกำจัดขยะตามที่มีการเผยแพร่ข่าวตามสื่อต่างๆจริงๆแล้วปัญหาการร้องเรียนจะไม่เกิดขึ้นเลยหากทางโรงพยาบาลขอนแก่นไม่สร้างโรงกำจัดขยะอยู่ภายในโรงพยาบาลและติดกับอาคารที่พักของเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ของศูนย์อนามัยและหากทำตามขั้นตอนกฎระเบียบก็เชื่อว่าโรงกำจัดขยะจะไม่สามารถตั้งอยู่ภายในสถานพยาบาลได้ทำอะไรก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชุมชนรอบข้างด้วยอย่าลืมว่าบ้านเมืองมีขื่อมีแปร ภายหลังเทศบาลนครขอนแก่นมีหนังสือถึงโรงพยาบาลขอนแก่นแจ้งผลการตรวจประเมินมาตรฐานระบบกำจัดขยะมูลฝอยติดเชื้อและตรวจสอบกลิ่นรบกวนของกรมอนามัยว่าไม่ได้มาตรฐานมีสารเคมีอันตรายและได้สั่งการให้ทางโรงพยาบาลหยุดกำจัดขยะจนกว่าจะมีการปรับแก้ไขแต่ว่าทางผอ.โรงพยาบาลยืนยันว่าจะดำเนินการกำจัดขยะต่อ โดยอ้างผลตรวจว่าไม่น่าเชื่อถือนั้นเนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานท้องถิ่นจะใช้อำนาจทางกฎหมายในการจัดการต่อไปอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบกระบวนการกำจัดขยะพบข้อบกพร่องที่ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎกระทรวง3ข้อนะคะก็คือผู้ปฏิบัติงานกำจัดขยะมูลฝอยติดเชื้อของโรงพยาบาลจำนวน7ใน9คนไม่ผ่านการอบรมหลักสูตรการป้องกันและระงับการแพร่เชื้อหรืออันตรายที่อาจเกิดจากมูลฝอยติดเชื้อตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งตามกฎหมายต้องจัดให้ผู้ปฏิบัติงานขยะมูลฝอยติดเชื้อเข้ารับการฝึกอบรมกฎกระทรวงข้อ 16 นะคะการจัดให้มีที่พักรวมมูลฝอยติดเชื้อคือต้องมีขนาดกว้างเพียงพอที่จะเก็บกักภาชนะมูลฝอยติดเชื้อได้อย่างน้อย2วันแต่ว่าในความเป็นจริงสามารถเก็บขยะได้เพียง1วันก็เต็มความจุแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังไม่ปรากฏรายงานผลการตรวจสอบเกณฑ์มาตรฐานทางชีวภาพให้ทางราชการส่วนท้องถิ่นทราบเป็นประจำภายในวันที่ 5 ของทุกเดือนนายแพทย์ชาตรีย้ำนะคะบอกว่าเห็นด้วยอย่างมากที่โรงพยาบาลขอนแก่นสร้างโรงกำจัดขยะติดเชื้อมูลฝอยเพราะจะได้ไม่มีการแพร่เชื้อกระจายโรคภายในโรงพยาบาลและชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงทั้งยังช่วยประหยัดงบประมาณค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะติดเชื้อจากเดิมที่ต้องจ้างเหมาเอกชนแต่ตำแหน่งที่ตั้งของโรงกำจัดขยะไม่เหมาะสมตั้งอยู่ติดกับตึกผู้ป่วยติดกับที่พักอาศัยของคนปัญหาก็เลยเกิดขึ้นอย่างที่เห็นค่ะ